นี่คือสมาร์ทวอทช์ที่มาพร้อมกับโหมดออกกำลังกายมากถึง 38 โหมด ไม่ว่าคุณจะเล่นกีฬาในที่ร่มหรือว่ากีฬากลางแจ้ง มีคุณเล่นได้ครบครันในทุกกีฬาครับ รวมไปถึงเซ็นเซอร์ด้านสุขภาพที่มีมาให้เราอย่างครบครันครับ ไม่ว่าจะเป็นการนับก้าว การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ การวัดความเครียด การวัดออกซิเจนในเส้นเลือด รวมไปถึงการวัดการนอน smartwatch ตัวนี้มีมาให้เราครบครับ ในราคาที่ไม่ถึง 2,000 บาทกับ Mibro Watch X1 โดยปกติแล้วการเลือกซื้อสมาร์ทวอทช์สักเรือนเนี่ยเราต้องเตรียมเงินไว้อยู่ที่ประมาณ 3-4,000 ขึ้นไปใช่ไหมครับ เพื่อที่จะได้สมาร์ทวอทช์สักเรือนที่มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านสุขภาพที่ครบครันครับ แต่ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Mibro Watch X1 Smart Watch ที่มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,790 บาทเท่านั้นครับ แต่ว่าสิ่งที่คุณได้เนี่ยคุ้มค่ามากๆ คนที่ซื้อ smart band ไปแล้วเนี่ยมีสิทธิ์มองหน้าแล้วแบบตากระพริบปริบๆแล้วครับว่าโอ้โหราคาขนาดนี้เราซื้อสมาร์ทวอทช์แบบนี้ไปเลยจะคุ้มค่ากว่าครับ ความคุ้มค่าของ Mibro Watch X1 สิ่งแรกที่เราจะได้ก็คือเรื่องของหน้าจอครับ หน้าจอของ Mibro Watch X1 เป็นหน้าจอ AMOLED ขนาด 1.3 นิ้วครับ เรียกได้ว่ามีหน้าจอที่ใหญ่มองได้ชัดเจน แล้วก็เป็นหน้าจอ AMOLED สีสันสดใสครับ แต่ว่าหน้าจอของ Mibro Watch X1 รุ่นนี้ไม่มี Auto Brightness มาให้นะครับทำให้เวลาที่เราต้องออกไปไหนแต่ละสถานการณ์แต่ละสถานที่เนี่ยเราต้องปรับความสว่างหน้าจอด้วยตัวเราเองก่อน เพื่อที่จะให้เหมาะสมต่อสถานการณ์ต่างๆ เวลาที่เรานำไปใช้งานครับ ส่วนวัสดุตัวเครื่องของ Mibro Watch X1 ตัวนี้เป็นโลหะผสมซิงค์อลลอยครับ มีความทนทานเลยแหละ เรียกได้ว่าใครที่แบบเป็นสายลุย Mibro Watch X1 ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์คุณได้ ส่วนสายนาฬิกาเป็นสายแบบซิลิโคนมีความยืดหยุ่นสูงระดับหนึ่งครับ เวลาที่เราใส่พวกนี้เราจะรู้สึกเลยครับว่ามันใส่สบายแล้วก็คล่องตัวมาก รวมถึงตัวนาฬิกาเรือนนี้ไม่ได้มีน้ำหนักที่หนักจนเกินไปทำให้เวลาที่เราใส่เนี่ยมันมีความคล่องตัวใส่ทั้งวันได้อย่างสบายๆไม่รู้สึกอึดอัดหรือว่าเกะกะหรือว่าเมื่อยล้าเร็วจนเกินไปครับส่วนใครที่เป็นสายลุย Mibro Watch X1 มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำ 5 ATM ครับ ไม่ว่าคุณจะใส่ลงน้ำสามารถลงน้ำได้ลึกถึง 50 เมตร ลุยน้ำลุยฝนลุยหิมะได้อย่างสบายครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังหรือว่าน้ำจะเข้าเครื่องนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีที่เราจะได้จาก Mibro Watch X1 รวมไปถึงการสั่งงานต่างๆของ Mibro Watch X1 มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสครับ เรื่องการทัชสกรีนอาจจะไม่ได้ลื่นไหลมากจนเกินไป แต่ก็ถือว่าเพียงพอที่เราสามารถใช้งานได้แล้ว แล้วก็มีปุ่มสำหรับการสั่งงานเพิ่มมาอีก 2 ปุ่มอยู่ทางด้านขวาครับ ปุ่มด้านบนจะเป็นปุ่ม Home หากว่าเราอยู่ในหน้าของหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยเรากด1ครั้งจะเป็นการเรียกดูแอปต่างๆของตัวเครื่องครับ ส่วนปุ่มด้านล่างจะเป็นปุ่มทางลัดเข้าแอปต่างๆครับ โดยปุ่มด้านล่างเริ่มต้นที่ตัวเครื่องเขาเซตมาให้จะเป็นปุ่มการออกกำลังกาย ซึ่งมันก็โอเคเหมาะสมแล้วล่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาเราใช้งาน smartwatch ปุ่มด้านล่างเวลาที่เราตั้งการส่วนใหญ่ก็คือการกดเพื่อเข้าสู่โหมดออกกำลังกายครับ เอาละครับ หากเราดูมาถึงตรงนี้เราจะเห็นกันแล้วนะครับว่า Mibro Watch X1 ตัวนี้เหมาะสมต่อการใช้งานมากขนาดไหน คุ้มค่ามากขนาดไหนนะครับ เรามาดูเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างครับ แบตเตอรี่ของ Mibro Watch X1 เรือนนี้นะครับเขามีแบตเตอรี่มาให้อยู่ภายในตัวคือ 350 มิลลิแอมป์อครับ รองรับการชาร์จไฟ 5 โวลต์ 2 แอมป์หรือ 10 วัตต์ครับ ใช้ระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่จนแบตเต็มเนี่ยใช้ระยะเวลาถึง 2 ชั่วโมงครับ ส่วนการใช้งานบอกเลยว่าแบตเตอรี่เขาอึดมากๆครับ หากเราใช้งานทั่วๆไปไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ สามารถใช้งานได้เกือบ 2 อาทิตย์เลย หากเราแบบเป็นสายออกกำลังกายวันละ 1 ชั่วโมงเนี่ย1อาทิตย์ชาร์จทีก็ยังได้ครับ และพีคกว่านั้นหากเราเป็นสายท่องเที่ยวแบบออกลุยตลอดเวลาไปข้างนอกตลอดเวลาเนี่ย หากเราไม่เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันในมือถือ หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 60 วัน หรือว่าเกือบ 2 เดือนเลยครับ เรียกได้ว่าอึดมากๆ ก็นานๆทีหากเราเป็นสายลุยค่อยเปิดแอปเพื่อเชื่อมต่อข้อมูลกันก็ได้ เรียกได้ว่านี่คือสมาร์ทวอชที่มาพร้อมกับความคุ้มค่าในด้านของตัวเครื่อง และก็เรื่องของแบตเตอรี่ด้านสุขภาพต่างๆ มีให้เราครบเลยครับ ส่วนการเชื่อมต่อต่างๆกับสมาร์ทโฟนของเรานะครับรองรับการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ 5.0 สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง iOS และก็ Android ผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Mibro Fit ครับสำหรับแอปนี้ผู้ใช้งานสามารถเลือกหน้าปัดนาฬิกาของเราได้แบบได้ดังใจเลย เขามีหน้าปัดทั้งแนวฟุ้งฟิ้งแนว business หรือว่าแนวแบบดิจิตอลต่างๆ มีให้เราเลือกครบเลยครับ เราจะเห็นภาพรวมทั้งหมดในการใช้งานเจ้า Mibro Watch X1 เรือนนี้กันแล้วนะครับ บอกเลยว่านี่คือ Smart Watch อีกหนึ่งเรือนที่คุ้มค่าต่อการใช้งาน ทั้งสายคนใช้งานทั่วไปที่ต้องการ Smart Watch ในการดูการแจ้งเตือน หรือจะเป็นสายสุขภาพก็ถือว่าดีครับ รวมไปถึงจะเป็นสายลุยก็ดีครับเพราะแบตมันอึดมากๆ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ หากใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ใต้คลิปผมจะรีบไปตอบทันทีครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ